เอาละฮะก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่ในช่องเขียวมะนาวโซดาและวันนี้ผมจะมา
Okay.
solo rank และ rank ที่ผมจะมาโซโล่ในวันนี้ก็จะเป็น rank Commander 4 1 ดาวครับผมส่วนตำแหน่งและฮีโร่ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้จะเป็นตัวอะไรไปรอรับชมกันในเกมเลยครับ และตำแหน่งที่ผมได้เลือกเล่นในวันนี้ก็จะเป็น carry นะครับผมส่วนฮีโร่ก็จะเป็นแวน ส่วนไอเทมและเซตพลังแฝงแล้วก็ rune ผมก็จะเซตไว้ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนเกมนี้จะเป็นยังไงก็ไปรอติดตามกันในเกมเลยครับ มาก็เข้ากันมาสู่เกมเลย <laughs> มาถึงก็พูดมั่วอีกแล้วโอ้โห มาถึงก็พูดมั่วอีกแล้วไอ้น้องโอ้โหมั่วจัด ขนาดพูดยังพูดมั่วเลยดูทีมดิทีมยังมั่ว <laughs> ทีมก็มั่วพูดก็พูดมั่วโอ้ให้ตายเหอะ มาผมว่าต้องเชื่อมั่นในลูกทีมต้องเชื่อมั่นในทีมเราเท่านั้นถึงจะชนะได้ หัวจะปวดเจอแบบนี้หัวจะปวด เฮ้ย กำลังบอกว่าทำไมมันเงียบๆเลยมันเข้าแดงแล้วหรือเปล่าแต่มันไม่เข้าหรอก เฮ้ยมันมีนกกระจิบนี่หว่ามันแรงกว่า ผมน่าจะเอาหนึ่งมาถ้าเอาหนึ่งมาน่าจะไหวอยู่ ต่อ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  ต่อได้ต่อต่อได้เอ้า ไปแล้วจู้ ลาก่อนไอ้หำช่วยได้แค่นี้แหละโอ้ย ฮายาเตะลูมให้ตายเถอะพี่น้องฮายาเตะโดม โห พี่เลงมาอย่างดีไอ้น้อง โหเจอทีมแบบนี้หัวจีปวดนะเนี่ย เฮ้ย เราต้องเชื่อมั่นในทีมของเราเราต้องห้ามพูดอะไรแบบนี้ เฮ้ย
Nope.
เฮ้ย โห ดูดิทีมมันเดินแบบ มันเดินอแบบ มันเดินแบบโอ้ยไม่โดนไอ้น้องมันเดินแบบไม่โดนเฮ้ยแบบนี้ก็โดนไอ้น้องคนที่จะโดนอ่ะเป็นน้องต่างหากเรา ไม่อยากโดนเกี่ยวเข้าไปโซโล่ในป้อมว่ะ ขอดิ เอาปะล่ะเอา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 ไหมล่ะนี่ไงโดนจริงๆ แต่พี่ไม่กลัวเฮ้ยเราบอกเลยโอ้โห คนอย่างพี่ไม่ตายง่ายๆหรอกน้องเอ้ย ฮะ จะฆ่าพี่มันยังเร็วไปล้านไป เพี้ยนเรามาแล้วเพี้ยน ใจเย็นนะเพี้ยนใจเย็นนะ
Okay.
โหเลือดนาวิวมันแบบ มันปิ่มปิ่มอ่ะ มันอยากเข้าไปแบบแจ็คพอตสักที ขอนะคอสขอคอสเราขอคอสนี่ไง <laughs> ขออะไรไม่ให้ ขี้งกจังเลย นะกดไลค์เขาหน่อย ใครจะเดินไปทางนั้นก็เดินเลยแต่มันเกี่ยว เฮ้ย carry เราเยอะ carry เรา2ตัวเยอะตรงไหนวะแต่ก็เยอะอยู่ดีอะ ปกติมันควร เอ้ย มันควรจะเป็น carry ฟาร์มไงไม่ใช่ carry roam <laughs> แต่พอดี beta พี่มัน beta ระดับ e-sport ละน้อง carry roam draft ตัวแบบระดับนักแข่ง ถ้าจะ draft แบบนี้ไปแข่ง Pro League ไหมไอ้น้อง โอ้โห เอ้ยอย่ากดผมเยอะผมกลัว เฮ้ยแล้วใจเย็นเพี้ยน เกี่ยวมาบเขาให้ยังอีกเฮ้ยไวโอ ไวโอ ไวโอ ไวโอหรือปอลิโอ ใจเย็นโอ้โหพวกนายชักจะดุเกินไปแล้วนะ คนหรือหมาเนี่ยดุจังเลย เฮียโอ้โหตกใจหมดกูเอามึงเลยแล้วกัน โอ้โถเอ้ยเฮ้ยเอามันดิเพื่อน เพื่อน ยัดเข้าให้เอาไม่อยู่ <laughs> ยัดอะไรยัดอะไร ช้าไป เฮ้ยได้ป้อม ไอตัวขัดขวางการเอาป้อม เฮ้ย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 พี่เอาตายนะพี่เอาตายนะพี่เอาตายนะน้อง โอ้ยพี่บอกแล้วว่าพี่เอาตายนะน้อง เพื่อนกันล่างหน่อย เฮ้ยโอ้ยเป็นบอลเนาะพี่มาแล้วเนาะ พระเอกมาแล้วเนาะเฮ้ย เพื่อนกูแตก แต่ไม่เป็นไรพี่มาแก้แค้นไล่น้องนี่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 เฮ้ยไอ้เตะนายเอาไปหมดแบบนี้ไม่ได้นะให้พี่บ้างเฮ้ย ว้าย กูมอบเลยแล้วกัน เพื่อนเพื่อนเดินออกไปไกลๆหน่อยได้ไหมอ่ะเช็คทุกคุ้มเลย แล้วป้อมกลางอ่ะโอ้แม่งไง เฮ้ย เมื่อกี้ผมพูดอะไรวะ ผมพูดผิดเลย เออช่างมันเถอะขอบนก่อนได้ไหมล่ะ แปะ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 เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วแล้วเหมือนมันจะโกรธด้วยนะให้เพื่อนถอยเถอะ
ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่าน
เพื่อน เพื่อน เฮ้ยเพื่อนโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเอาจัด โอเคเพื่อนไม่เอาแล้ว เพื่อนไม่เอาแล้วเพื่อนไม่เอาแล้วแล้วดูเหมือนจะโดนเอาเองด้วยเพื่อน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 รอด้วย โอ้ย เอามันดิไบโออ่ะเปรี้ยวนักนะ เปรี้ยวนักนะตุยให้มันให้ป้อมฆ่าวะเฮ้ยก็โดนอยู่ดีอ่ะ เฮ้ยท้ามาดิ มาดิมาดิมีเพื่อนนะ มีเพื่อนนะเฮ้ย มีเพื่อนเด็บ
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
ไม่น่าไปท้าทายมันเลย ขอแก้ตัวอีกรอบจะได้ไหม เฮ้ย เพื่อน ใจเย็นสิให้เราโยนคนเดียวก็พอแล้ว แค่เราคนเดียวมันก็มากเกินพอแล้วนะ ว้าว จ๋า เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยย่อ กลับบ้านก่อนเพื่อนย่อเร็วเฮ้ยกูเกิดว่าพวกเขาคุยอีกแล้ว เฮ้ยทาร่ามันเป็นอะไรกับผมวะเฮ้ยฆ่ามันเพื่อนนาคอสโอ้ยเวลกูดโอ้เอาใจ เฮ้ยเอามันดิ เอามันดิเนี่ยมันหลายรอบแล้ว ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะพระเอกมาแล้วเป็นไงทำไม่ได้ผมอ่ะไม่ได้คิวบอกเลยสกอร์เนี้ยยังไงก็ปิดไม่ลงใช่ไหมนาคอสใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะทำได้ดี เอาซะไม่ทำให้ฟันผุ เฮ้ยผมว่าผมต้องไปอยู่กับอาดูอินเปล่าวะ มันไม่มีใครจะยืนให้ผมได้แล้วอะ เฮ้ย อย่าทำผม เฮ้ยทำไมไวโอทำกับให้เตะเราแบบนี้อะนายทำเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราเจ็บนายก็ต้องเจ็บอะ โอ้ยแต่ตอนนี้มึงเจ็บก็เจ็บไปเถอะ <laughs> กูไม่แคร์แล้วโอ้ยโอ้ยเสียว แต๋วแตกแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นตัวอะไรไหม ลาดเอามันดิ ลาดเพี้ยน จะปัดจัดจัด โอ้ อกอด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 กินเลี้ยวอ่ะ ขอ เพื่อนขอ เฮ้ย นายต้องให้เราดิเดี๋ยวเราแบกเองโอ้เพี้ยน เพื่อน เพื่อนโอ้ กูสะดุ้งไปหมดแล้วนะ
น้องๆพี่มีอะไรจะบอก
อุ้ยฮ่า
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เอ้ยผมว่าผมขอแก้ตัวอีกทีนึงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่ทันได้ออก ก็ถลอกแล้ว โอ้ยเพื่อนเราขอแก้ตัวเพื่อนเราขอแก้ตัวเพื่อนเราขอแก้ตัวเพื่อนเฮ้ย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 เดี๋ยวแข็ง อุ้ยเจ็บอุ้ยแรงโอ้ยเฮ้ยกูเกิดมากูตายอีกแล้ว โอ้ไม่นะเพื่อนเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะปาดแบบหวานเจี๊ยบ ไฮเตะนายอ่ะเราขอพึ่งนายหน่อย นายมันเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งใช่ไหมโอ้ยโอ้โหยิงขนาดนี้กูตายให้ก็ได้นะโอ้โห มึงยิงแบบกะว่าไม่ให้กูกลับบ้านเลยอะ ไวโอ แรงจุง ไม่ผมว่าผมต้องทำยังไงดีวะ ผมออกของ slow ดีป่าวะ แล้วให้ damage ไปเทอยู่กับเพื่อน แต่ว่าก็ไม่ได้เทมากแต่ว่า ดันออก แต่ว่ามันดันออกเฮ้ยขอโอกาส ขออากาศขออากาศไม่อุ้ยลำแหละ โอ้ no กูแตก ก็จะมาสรุปผลคะแนนในการเล่นของวันนี้นะครับก็จะออกมาประมาณนี้เลยก็ต้องบอกว่าทีมผมเนี่ยโคตรโยนโคตรอันตรายสำหรับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้ล่างคลิปนี้นะครับแต่ว่าขออย่างเดียวอย่าด่าผมเยอะเดี๋ยวผมสำนึกไม่ทันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
วันหลังมึงจะเจอกูอยู่นะฮายาเตะ